บสบายดีนะสวัสดีเลยเอฟซี FC กันเบิดสู่ฝูสู่คนเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝัง่งไทยหรือต่างประเทศกันยินดีกว่าสู่ซองบอนงใจดีแซนเนลอีกแล้วไม่ไ้อีกสิพาพี่พาน้องมาทงเรื่องมเมถาวรเลยเว่าเค้กวันเกิดพี่น้องเลยทั้งลูกทั้งหลานทางเรื่องมเมถาวรแหละพี่น้องเนอะ้บอกลายใหญ่ห่างเราพี่น้องเนาะไปร่วกันเลยจ้ย ้องสาวพี่น้องเด้บันเติดของลูก้องสาวพี่น้องเด้คอยอยู่กันเองเงี้ยมนก็ถูกอนพรมย์เคียงสวรรค์นะคือเด้พีน้องเ

เปนลูกหลานพี่น้องเลยทางเงินไมเา่าพี่น้องเลยโดยงานเด้องานเาเด้ม่นเอนิ่มไแหละี่เดยวน่เผื่อปากเอเนืเลยอปเปนิ่มมไ้บาท

อันนี้กไมหะดวงแม่กัะไม้บันี่นะได่นัเกี่ยวนี่เงี้ยลูกแพนเค้กนี่ก็ไม่ให้ไอ้บัตกรไม้ดวงป้ามันก็พูอย่งลูกเอาของยามได้ทอดถุงมันยากมันกินไม่ได้มากะลี่ไปกเขนนี่มไม่ไปผูกอ่ะมาให้คนนี้ให้คนดีดีเข้าเรื่องมาไปเดกุเข่าเดิม้่ม ักแขนพี่น้องเลยม่หนึ้าีเด่นาเดยค่ะ่มนเข้ามาเยอะาไข่ได้กิต้ดมีแหงด้ให้เจ็บกไข่ได้บาได้ใหญ่เป็นไ่มาูนําคุณปอคุณแม่คุมคค้งให้ดูดีมีแหงมเมันยนบึ่งบแม่เด้อนนั่งเด้อ ตอนนี้ตัวไปให้เจเพิ่งพาไาจัดในวดเน้อเอามันยืนมันยืนมัใหญ่กับมีเงินหาซันกิจางจีารตัวไปเมเพมไข่ในวัดเมไอมญาโลคาให้ไปเมื่อตาเมตโตมนโนอนอนคนเด้นะโอู้มาจริเข้ากูนะวันเกนางนี่ไรนางนี่ได้ไมดนใหญ่ยัรจทังจ่ไม่ได้ไม่ได้ม่้ไม่ได้ไมด้ม่ได้ไมได้ไม่ได้ไมด้ไม่่้่ได้ไม้มด้มดม เงนกับรวยเพียง่อเพียงแม่ไมันหาเงินหาอ้เรามย่องแม่เงแม่เถ้แม่เมก้าพนอนระเขา้อนันแมู่ท่ันเดวนเด็กนะฮะเ็ูทำไม่ได้พูดท่ได้พูดไมอพูดเงินยังเงินน้อยแลไม่ยังเป็นพูดนะเ้าพูด

เลี้งบ่หายิเจะาบ่หายทิ้งเด้หอกบอ้ไหเลยไอเ่หาิงิหได้มีแต่ตูไฟมาหาลหายลุยต้ยดูลเขาิ้าทิ้ง่ได้้าพันเลยพี่แม่ากแพงอ่แล้ววั้กินจะผาันทีทาาเจน

ก็ได้เห yeah, ็นเลยแม่เขานะคะเออนั่นนี่นี่คือแม่เนาะอะไรนะไปเลยแค่ใจมีเอ้ยไม่ห้ามไม่เท่าเนี่ยคิดไปเลยใครไม่เท่าเนี่ยโดนแล้วน้องอินดีเนาะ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  ทำยังนะใช่ผู้เดียวแล้วล่ะที่คนเรผู้เดียว่ะก็เราอเลยนะทไมผูตเียวเนาะคักเขานเนาะมันมีเรื่ออะไรบ้าีห้อังนันเมื่อไรน้นเอนไนี่อ้าวคน